อามเดี๋ยวติดไฟตรงนี้นะแล้วก็ส่วนลูกโป่งอ่ะเอาไปติดตรงนั้นเพราะว่าตรงนั้นมันจะมืดไปหน่อย
ครับผม ครับ
ได้จ้ะ
โอ้ตรงนั้น
แล้วก็ลำโพงอ่ะอามเอาไปเซตไว้ตรงนั้นอ่ะ
พี่อาร์มอย่าลืมเค้กวันเกิดคิวนะ
เออพี่รู้แล้ว
นี่เข้ามาทำอะไรเนี่ยออกไปเลยนะ อามนายพาใครเข้ามาด้วยเนี่ย
คุณฟิลครับนี่คิวครับน้องชายผมเองครับวันนี้เป็นวันเกิดเขาครับผมก็เลยพาเขามากะว่าจะเลยไปซื้อเค้กให้เขาด้วยแต่วันนี้ผมขอรบกวนคุณฟิลนะครับขอเบิกเงินล่วงหน้าก่อนครับ
จะมาเบิกเงินล่วงหน้าอะไรอามงานก็ยังไม่เสร็จถือวิสาสะยังไงพาน้องแต่งตัวสกปรกโสโครกอย่างนี้เข้ามาในบ้านหลังนี้เนี่ยถ้าคุณช็อปเข้ามาเห็นจะทำยังไงออกไปเลยนะมายืนอยู่ตรงนี้ทำไม
ขอโทษนะครับ คือตั้งแต่ผมเกิดมาครับ ยังไม่ได้กินเค้กยังไม่เคยเป่าเค้กเลยอะครับ
โถ่ยถ้าอยากได้เค้กมากอะตอนเย็นก็ค่อยมาเอาส่วนค่าแรงนะอามยังไม่ต้องเบิกหรอกเดี๋ยวฉันจะจัดการให้
ในเนี้ยมีรายชื่อแขก VIP อยู่ กาฟิลแล้ววันเนี้ยมีทั้งแขก VIP แล้วก็แขกผู้ใหญ่มากันเยอะมาก เธอเป็นทีม organize ที่ฉันจัดเตรียมไว้ให้ เพราะฉะนั้นวันเกิดของคุณผู้ชายเขาปีเนี้ยจะต้องไม่มีอะไรพลาดสักอย่าง
ได้เลยค่ะคุณมิ้วงานวันเกิดของคุณช็อปต้องออกมาดูดีแล้วก็เลิศที่สุดแน่นอนค่ะ งั้นฟิวไปทำงานก่อนนะคะ
อืม อืมเอาเป็นห้องนี้ละกัน
ที่รักจัดงานเป็นยังไงบ้างเหนื่อยไหมแล้วคุณสั่งเค้กเราหรือยัง
สั่งเค้กเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็สั่งทำพิเศษเฉพาะแขก VIP โดยเฉพาะด้วยนะ แล้วก็ยังเป็นร้านดังอีกด้วยนะคะ รับรองว่าแขกที่มาในวันเนี้ยจะต้องเซอร์ไพรส์แน่ ส่วนห้องเนี้ยมิวก็เล็งเอาไว้แล้วล่ะว่าจะให้เป็นห้องสำหรับแขก VIP โดยเฉพาะ
คุณนี่เก่งจริงๆเลย ผมคิดไม่ผิดจริงๆที่เลือกคุณมาเป็นภรรยา วันนี้เหนื่อยหน่อยนะครับ
เฮ้ย ไอเด็กจรจัดไอเด็กเหลือขอแต่งตัวก็สกปรกใครอนุญาตให้แกเข้ามาในบ้านหลังนี้ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
ขอโทษนะครับ คือผมมาเอาเค้กตามที่พี่เขานัดไว้อะครับ
พี่เขาไหนของแกวันนี้เนี่ยมันเป็นงานวันเกิดของคุณช็อปเจ้าของบ้านหลังนี้มันไม่ใช่วันแจกทานแล้วก็ไม่มีอะไรให้แกฟรีๆหรอกนะมาทางไหนออกไปทางนั้นเลยไม่งั้นฉันจะบันหัวเละแน่ออกไป แต่งตัวก็สกปรกทุเรศต้องเก็บกวาดตรงนี้อีก
พี่อาร์ม เมื่อกี้คิวเข้าไปในบ้านหลังใหญ่มา โดนแม่บ้านไล่ตะเพิดใหญ่เลยพี่
โหคิวโดนไล่เหรอเอางี้แล้วกันพี่ว่าคิวอะกลับบ้านไปก่อนไม่ต้องเข้าไปในบ้านหลังใหญ่นั้นแล้ววันนี้เป็นงานวันเกิดของคุณผู้ชายเขาอะ เข้าไปอะเกรงใจคุณผู้ชายเขาเอา
โถพี่อาร์มตั้งแต่คิวเกิดมาคิวยังไม่ได้เค้กเลยนะ แถมพี่อาร์มก็รับปากแล้วว่าพี่อาร์มจะซื้อเค้กให้ ไม่ต้องเอาเค้กก้อนใหญ่ก็ได้พี่ ขอก้อนแบบเป็นชิ้นก็ได้
คิวเนี่ยพี่เหลือเงินแค่20 บาทเนี่ยเก็บเงินไว้ซื้อข้าวดีกว่าไหม
งั้นก็ได้พี่ เดี๋ยวคิวรอ งานบ้านหลังใหญ่เลิก คิวค่อยกินเค้กหลังเลิกงานก็ได้ แต่พี่อาร์มต้องรับปากกับคิวนะว่าพี่อาร์มจะเอาเค้กมาให้อ่ะนะพี่อาร์ม
เออพี่รู้แล้ว แต่เองอ่ะห้ามเข้าไปในบ้านหลังใหญ่เด็ดขาดนะพี่บอกเองแล้วนะถ้าเองไม่ฟังอ่ะพี่ไม่ซื้อให้กินนะเค้กอ่ะ กลับบ้านไปได้แล้วพี่จะเข้าไปทำงาน
Happy birthday to you.
นี่แม่บ้าน
คะ
เธอว่าเค้กที่ฉันเอาให้ไอเด็กเล่ร่อนนั้นกินน่ะเธอว่ามันจะอิ่มไหม
ก็น่าจะกินอิ่มนะคะคุณกาฟิลถึงจะเป็นเค้กก้อนไม่ใหญ่เนี่ยแต่ก็น่าจะกินอิ่มค่ะ
นี่ ทำไมแกถึงเอาเค้กนี้มากินแล้วใครเป็นคนพาแกเข้ามาที่นี่ แม่บ้าน
ค่ะ
ทำไมเค้กที่ไอเด็กบ้านนี้กินถึงไม่ใช่เค้กที่ฉันเตรียมไว้ให้
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะหนูเองก็ไม่ได้ให้เค้กก้อนนี้กับไอ้เด็กบ้าคนนี้เหมือนกันค่ะ
คือมีคนเตรียมไว้ให้อ่ะครับ ผมก็เลยเป่าเค้กวันเกิด ขอโทษนะครับที่เข้าใจผิด แต่ถ้าเค้กนี้ไม่ใช่ของผม แล้วเค้กของผมอยู่ไหนล่ะครับ
เค้กข้าวเหนียวนึ่งค้างคืนมา3 วันเป่าสิ อยากเป่าไม่ใช่เหรอเค้กอะเป่าเลย
ผมไม่กินได้ไหมครับ กลัวท้องเสียครับ
กลิ่นตัวเหม็นสุดๆเลย ไม่อยากเป่าเหรอ ไม่อยากเป่าเลยเหรอ รีบกินนะแล้วก็รีบออกไปจากที่นี่งานเขาจะเริ่มแล้วอย่ามาทำตัวสกปรกแถวนี้ เคี้ยวสิ
คุณกาฟิลคะดูหน้าโล้นๆไปนะคะแต่งหน้าหน่อยดีไหมคะ โอ๊ย
เคี้ยว
สวยจังเลย
เคี้ยวด้วย
สวยมากเลยนะเนี่ย
เคี้ยวเค้กในปาก
กินเข้าไปสิ กินเข้าไป
ฉันบอกให้เคี้ยวไง
นี่ไงอยู่ตรงหน้าแล้วเนี่ยเป่าเข้าไปสิกินเข้าไป
เคี้ยวเลย
หยุดเถอะครับผมขอร้อง อย่าทำแบบนี้กับน้องผมเลยถึงพวกผมจะจนน่ะแต่ผมไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อนทำไมต้องแกล้งกันด้วยล่ะครับ
ก็มันสะเอะอยากมีงานวันเกิดไงแต่ไม่เคยชะโงกดูเงาหัวตัวเองว่ามีปัญญาซื้อเค้กมาเป่าไหม
แล้วถ้าผมทนไม่ได้ล่ะเพราะผมแกล้งพวกคุณคืนบ้างล่ะคุณจะว่าไงครับ
แล้วแกกล้าได้ยังไงฮะ เฮ้ยทำแบบนี้ได้ไงวะคอยดูถ้าคุณช็อปมาเนี่ยฉันจะฟ้องคุณช็อปแกไม่มีเงินเดือนใช้แกโดนไล่ออกแน่คุณกาฟิลคะจัดการมันให้จ๋าด้วยนะคะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
นี่ผมจ้างพวกคุณมาดูแลงานวันเกิดของผมนะมัวทำบ้าอะไรกันอยู่เนี่ย
ก็ไอเด็กบ้านี้สิคะเข้ามาก่อเรื่องวุ่นวายในงานคุณน่ะฉันกำลังจัดการให้พวกคุณอยู่นะคะ
จริงนะคะคุณมิ้วคุณช็อปเป็นแบบที่คุณกาฟิลพูดทุกอย่างเลยค่ะ
ส่วนไอ้ช่างกระจอกกระจอกเนี่ยฉันไล่แกออก
ผมขอลาออกเองดีกว่าครับผมก็ทนกับพฤติกรรมนายจ้างแบบนี้ไม่ไหวแล้วเหมือนกัน
เดี๋ยวก่อนฟังผมก่อน เด็กคนนี้มายืนรออยู่หน้าบ้าน ผมเป็นคนอนุญาตให้เขาเข้ามากินเค้กเอง นี่นาย มาด้อมๆมองๆบ้านฉันอะ มีอะไรหรือเปล่าหรือเป็นขโมย
ไม่ใช่นะครับ คือวันนี้เป็นวันเกิดผมอะครับ มีคนบอกว่าให้มารอเอาเค้กตอนเย็นครับ
วันนี้วันเกิดนายเหรอ
ครับ
เข้าไปในบ้านสิเค้กอยู่ในตู้เย็นอะนายหยิบกินได้เลยนะ
จริงเหรอครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ
ทีนี้ทุกคนก็เข้าใจกันแล้วใช่ไหม เธอมาทำงานกับฉันตั้งแต่วันนี้เลยนะ ส่วนน้องเธอก็มาทำงานด้วยกันนี่แหละ ส่วนเธอนะกาฟิลฉันเลิกจ้างเธอตั้งแต่วันนี้แล้วก็ออกจากบ้านฉันไปซะ
ฉันต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะที่ทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายในวันสำคัญแบบนี้ฉันรู้สึกผิดแล้วจริงๆค่ะ ฉันขอตัวนะคะ
ส่วนจ๋า ฉันไล่เธอออกบ้านเนี้ยไม่ต้องการคนที่ดูถูกคนอื่นแบบเธอ ออกไม่ได้แล้ว
คุณช็อปคะคุณมิวคะหนูขอโอกาสอีกรอบนะคะหนูจะไม่ทำแบบนี้แล้วค่ะ
ขอโอกาสเหรอ ขนาดเด็กตาดำๆเธอยังดูถูกแบบนี้เลยฉันไม่ให้โอกาสเธอออกไป ส่วนพวกเธอทั้งสองคนอะ ไปล้างหน้าล้างตาจัดการตัวเองให้เรียบร้อยแล้วพรุ่งนี้มาเริ่มงานได้
ผมต้องขอบคุณคุณช็อปและคุณมิวด้วยนะครับ
งั้นพวกเธอทั้งสองคนก็มาเริ่มงานพรุ่งนี้ได้เลยนะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับงั้นผมขอตัวกลับบ้านแล้วนะครับ ไปคิว
ช็อปคะ หนูต้องขอโทษคุณจริงๆนะคะที่ทำให้งานวันเกิดกลายเป็นแบบนี้ไปได้อะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ วันเกิดผมแค่มีคุณอยู่ด้วยมันก็เป็นงานที่ดีแล้ว
ว่าแต่คุณก็ใจดีเหมือนกันนะคะเนี่ยเอาเค้กให้เด็กคนนั้นด้วย
เค้กวันเกิดผมอะจัดทุกปี ปีนี้เสียสละเพื่อคนอื่นบ้างอะไม่เป็นไรหรอก
ยังไงก็ สุขสันต์วันเกิดนะคะช็อป
ขอบคุณนะ
เป็นไงมั่งอุ๊ยหนูว่าชุดนี้เหมาะกับแม่ค่ะใส่แล้วดูดีสุดๆไปเลย เราเอาตัวนี้เลยไหม
เอาตัวนี้เลยเหรอจ๊ะ ได้
ลอง
กาฟิลแม่ว่าไม่เอาดีกว่าลูกราคามันแพงเกินความจำเป็นน่ะ เรากลับบ้านกันเถอะป่ะแขวนคืนเขาป่ะ
ไม่แพงหรอกแม่ ถ้าแม่ชอบอะราคามันไม่สำคัญหรอก เอาตัวนี้เนาะ
เดี๋ยว แม่ว่าอย่าดีกว่า มันแพงเกินความจำเป็นนะลูกไว้วันหลังค่อยมาดูใหม่แล้วกัน
ราคาไม่สำคัญหรอกแม่
เดี๋ยวกาฟิล ไปหาร้านอื่นแล้วกันลูก
ร้านนี้แหละเหมาะกับแม่แล้วเนี่ย แม่ใส่เมื่อกี้สวยสุดๆเอานี่ตัวหนึ่งค่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอากาฟิล ได้ค่ะ คุณคะ ยังไม่เอาค่ะ ฝากเก็บทีนะคะ ไป
แม
กาฟิล
่เอาตัวนี้ละค่ะใส่ถุงเลย
กาฟิลมันแพงลูก
มันไม่แพงหรอกแม่นานๆทีนะ
ขอโทษด้วยค่ะยังไม่เอานะคะ
ตกลงจะเอาหรือไม่เอากันแน่เนี่ยเสียเวลา ถ้าไม่เอาก็ออกไป
แม
ขอโทษด้วยค่ะ
่ เอา
กาฟิลไป
ไม่มีปัญญาจะซื้อแล้วก็มาลองของคนอื่นเขาเหม็นกลิ่นตัวติดหรือเปล่าก็ไม่รู้
นี่คุณมาพูดอย่างนี้กับลูกค้าได้ยังไง
ทำไมฉันจะพูดไม่ได้ในเมื่อเธอไม่มาซื้อของของฉันก็ถือว่าไม่เป็นลูกค้าซะหน่อย
เธอรู้ได้ไงว่าฉันไม่มีปัญญาซื้อเสื้อตัวนี้
มีปัญญาเหรอมีปัญญาก็ซื้อสิซื้อไปเลยลองไปแล้วไม่ใช่เหรอถ้าลองไปแล้วเนี่ยหรือว่าอยากจะสวยแค่1 นาทีแล้วก็คืนแบบเนี้ยมันได้เหรอ
กาฟิลไม่เอาลูก
ไร้มารยาทดูถูกลูกค้า
ไปเถอะร้านแบบนี้อีกหน่อยก็คงอยู่ไม่ได้เองแหละลูก
เอ้า จะมาว่าร้านฉันแบบนี้ได้ยังไงอย่างป้าน่ะต้องเกิดอีกกี่สิบชาติถึงจะมีปัญญาซื้อเสื้อผ้าร้านหรูๆของฉันไปใส่อ่ะ
เกิดอะไรขึ้น เสียงเอะอะโวยวายมาถึงข้างนอก
ก็ยายสองแม่ลูกคู่นี้สิมาลองเสื้อผ้าแล้วก็ไม่ซื้อ จนแล้วอยากจะสะเอะ อยากได้เสื้อผ้าหรูๆของร้านเรา
ไปเถอะกาฟิล ธนาคารจะปิดแล้วลูกอย่าไปเสียเวลากับคนพวกนี้เลย
เดี๋ยว จ่ายค่าลองเสื้อมาก่อน
เท่าไหร่
1,000 บาท
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะเสื้อตัวนี้มันราคาแค่ 3,000 คิดค่ารองตั้ง 1,000 ฉันไม่จ่าย
ถ้าไม่จ่ายก็อย่าหวังว่าจะได้ออกจากที่นี่
ก็เนี่ยกลิ่นตัวเหม็นๆของแม่เธอเนี่ยมันติดเสื้อผ้าฉันไปหมดละแล้วแบบเนี้ยฉันจะเอาไปขายต่อได้ยังไง
พวกแกมันหาเรื่องกันมากกว่าแม่ฉันไม่ได้สกปรกขนาดนั้นพวกแกมันขี้โกง
กาฟิล แม่ว่าอย่ามีเรื่องกันเลย ไปเถอะไป
แม่
เสียเวลากาฟิลไปเถอะไปแม่ขอร้องไป
พวกขี้โกง
จนแล้วไม่เจียม
ไอ้พวกบ้านนอกเอ้ย
แม่จะไปจ่ายเงินให้พวกมันทำไมก็ไม่รู้ เสื้อก็ไม่ได้ซื้อตั้ง1,000น่ะ
แม่ห่วงความปลอดภัยของหนูมากกว่านะ อย่าเอาเงิน1,000น่ะมาแลกกับชีวิตเราเลย เชื่อแม่เถอะมันไม่คุ้มหรอกลูก
คอยดูนะแม่ หนูอ่ะจะเอาเสื้อตัวนั้นมาให้แม่ใส่ให้ได้เลย
แม่ไม่อยากได้แล้วจ้ะ เสื้อผ้าแม่เองก็มีเยอะอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นน่ะลืมเรื่องเสื้อตัวนั้นไปได้เลยจ้ะลูก
แต่ว่าเสื้อตัวนั้นแม่ใส่แล้วสวยมากเลยนะ หนูอยากให้แม่ใส่เสื้อตัวนั้นจัง
แหม กาฟิลก็ชมแม่อยู่แล้วทุกวันน่ะ เห็นไหมหนูว่าบอกว่าแม่สวยทุกวันอยู่แล้วไม่ใช่หรอ เพราะฉะนั้นน่ะลืมเรื่องเสื้อตัวนั้นไปเถอะ นะลูกนะ
ก็ได้จ้ะ
ไปเถอะ ไม่ต้องหัวเสียนะ
มาอีกแล้ว
ตัวนี้จ้ะ
ตัวเนี้ยเหรอ ไม่ขาย
ก็เมื่อวานยังติดป้ายขายอยู่เลยไงจ๊ะ
ก็นั่นมันเมื่อวานไงจ๊ะ แต่วันเนี้ยฉันไม่ขาย
ตัวนี้จ้ะ
ตัวนี้ก็ไม่ขาย
แล้วตัวไหนที่ขายแล้วฉันลองได้ละจ๊ะ
นี่จ้ะ เสื้อเก่าๆสกปรกแบบเนี้ยก็เหมาะกับคนแบบป้าดีนะ ขำอะไรเนี่ยป้า
ก็ไหนบอกว่าร้านหรูๆขายแต่เสื้อหรูๆไงจ๊ะแล้วทำไมถึงมีเสื้อเก่าๆโทรมๆแบบนี้ขายด้วยล่ะจ๊ะ
ป้า อ๋อ ฉันก็เตรียมเอาไว้เนี่ย เพื่อที่จะให้คนจนๆแบบป้าที่หลงเข้ามาในร้านหรูๆแบบฉันไง จะทำอะไรอ่ะ
นี่จ้ะ คิดเงินเลย
คิดเงินเลยเหรอ เอาไปลองก่อนไหมล่ะจ๊ะ ฉันจะได้คิดค่าลองเหมือนเมื่อวานไง
ไม่ต้องลองหรอกจ้ะคิดเงินทั้งหมดนี้ได้เลย
ป้าน่ะไม่มีปัญญาซื้อหรอก ขนาดลูกป้ามาเมื่อวานนะยังไม่มีปัญญาจ่ายแค่เสื้อตัวเดียวเลย
ก็เพราะร้านนี้มีพนักงานแบบเธอไงฉันถึงไม่ซื้อกันน่ะ
อ้าวป้าอย่ามาพูดแบบนี้ใส่ฉันนะ ออกไปเลยไป ร้านฉันไม่ต้อนรับคนแบบป้าหรอก
เธอต่างหากที่จะต้องออกไปไม่ใช่ฉัน
ทำไมฉันจะต้องออกด้วย ก็ในเมื่อร้านเนี้ยมันเป็นร้านของฉัน
นี่ มาทำไมอ่ะ ยังไม่ถึงวันจ่ายค่าหนี้เลยไม่ใช่หรอ
หนี้ที่เธอยืมไปเป็นของคุณนายเจ้าของที่ดินเศรษฐีเก่าแถวนี้ คุณนายให้เธอยืมโดยที่ไม่คิดดอกเบี้ยสักบาทเพราะเห็นว่าเธอเพิ่งเปิดร้านใหม่
ใช่ ฉันเองเห็นเธอเพิ่งเปิดร้านใหม่ๆลูกค้าก็น้อย ฉันตั้งใจจะมาอุดหนุนแต่กลับมาเจอคำพูดที่แย่ๆแบบนี้ ฉันไม่น่าให้เธอยืมเงินเลย และฉันเองจะไม่ทวงเงินเธอแล้ว
ฉันต้องขอบคุณคุณนายจริงๆนะคะ แล้วก็ขอโทษด้วยนะคะที่แสดงกิริยามารยาทไม่ดีต่อคุณนายอะค่ะ คือฉันไม่ทราบจริงๆค่ะคุณนาย
ที่แม่ฉันไม่ทวงเงินคืนอ่ะเพราะแม่ฉันอ่ะจะยึดร้านนี้ต่างหากล่ะ เพราะขืนปล่อยให้เธอทำตัวแบบนี้นะการค้าขายแถวเนี้ยคงได้เสียชื่อเสียงเพราะเธอแน่ ออกไปจากร้านนี้ได้ละ
ฉันยกร้านนี้ให้ก็ได้ค่ะ แต่ว่าเงินนั้นฉันไม่จ่ายนะคะ ถือว่ายกร้านให้เลยแล้วกันค่ะ ขอโทษจริงๆนะคะ
นี่เกิดอะไรขึ้นครับ
นี่ก็อีกคนตัวดีออกไปจากร้านได้ละ
ขอโทษครับ
กาฟิลหนูดูไว้นะ ร้านค้าบริการแบบเนี้ยอยู่ที่ไหนก็ไม่ได้หรอก ไม่มีที่ไหนเขาต้อนรับ ลูกค้าก็ไม่ซื้อ